พี่น้อง สุดท้ายก็เจอหมู่ที่สองจนได้พี่น้อง ก็ว่าสิกลับแล้วแหละ หักบานพี่น้อง เราก็จะใส่ดึงเอาเลย นี่ โอ้ยเถาจนเบิดเสียดายเด้ เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่พวกมัน พวกหุบหูตะแรงว่านนี่นะ ตะแรงว่านนี่พวกหุบหูพี่น้อง มามันนี่เถาไปแล้ว เลาะหาเห็ดกับบ่ทั่วไปแต่แต่ลำเก่า จื้อไว้พี่น้องบัดนี้บ่อนมันออก จื้อไว้จื้อไว้ จำจื้อบ่อนมันออกก็โอเคดอกพี่น้อง ปีหน้ากันมันออก ให้สิเข้าไปในพุ่นแหละบัดนี้ไป เข้าไปในน้ำกันพี่น้อง ใส่ละ นี่เดียวนี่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  ว่าวก็อยู่ได้เออ โอ้ยน้ำมันจับขุดแข้ง ว่าวก็อยู่ได้ว่าได้นี่นะมันก็ออกว่าซั่น หากบ่ได้พากันมาเบิ่ง มาเบิ่งก็มาเบิ่งฮอดแต่อยู่นอกหัน อยู่นี่นี่มันหก มันหกเกินพี่น้อง แค่แม่นว่า เอาต้นจูมน่ะก็สิ ตีนบักใหญ่ดอกบักใหญ่อยู่นี่ จนเถา ก็ผู้ดีแกงผู้ดีหนึ่งแสบตัวนี้ เบิ่งดูผู้ มันออกเปล่าหก บนหกมันแห่งออกเนาะพี่น้องคนบ่เขา ดูผู้ดูผู้ เถาเลย เถาแล้ว กล้องก็จักเสียไปทางใดแหละอ้าโต อ้าโต ฝนพัดมานำบัดนี้ คันฝนบ่นำก็สิบ่เปื่อยดอกอันนี้ อ้าโตคุบ่ละ หมู่ที่สองพี่น้องจะมาเป็นแนวนี้ อืม ผู้ พูด ปาโถ เห็นตอนจูมนี่ก็ เติบหนึ่งอยู่ได้นี่ หกกับหกเนาะ ออกรถปีหน้าสิมาเอา จื้อไว้ มันออกอยู่ในหัวโพนพี่น้อง โพนกกบก มีแต่ตีน มันก็สิมีหอยมีแมงไม้มากัด หอมเด้ หอมเห็ดปวกเด้ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาเอา เอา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  เอา เอาพี่โอ้ยดอกไปแล้ว บ่ได้ทำบ่เอาเสียม หมู่สองก็อยากเถาแน่เนาะ อุ๊ย มึงดู คันได้สำนี่นะพอดีคักเลยพี่น้องนี่ การก็สียาวๆ โอ้ย ลำบากแน่เนาะพี่น้อง ผู้เบิ่งก็ลำบากผู้เก็บก็ลำบาก ถ้าเก็บต้นจูมก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง ก็สิเป็นหมู่น้อยๆเนาะ ก็สิหาเพิ่มอีกเบิ่งก่อนบางเทื่อมันหลุดรอดพี่น้อง มาพี่ผัดพ่อบ่อนเขาเจ้าเอาพี่น้อง โอ้ หรือว่าให้ดอกหนึ่ง เออ อยู่ในสวนมันเขาเจ้าดอกพี่น้อง เออดอกที่สอง อืม คิดว่ามีแต่เฮาเขามาหา คนอื่นก็มาหาคือกันบ่ เอ้า ยังสะอา บอกแต่เขาพี่น้อง ของสวนมันนี่กับป่าเฮ็ด เฮาแต่ผสม เจอตัวเองซะบ้าง โอ้ย สุดท้ายแล้วมาล้ำเก่าเขาบอก ก็คิดว่าบ่อน อืม นั่นนี่เขาก็เก็บบอก โอ้ย หาบทใหม่มาพี่น้อง
คนเนาะว่า
ยังลูกยัง
พอกินบ่ ไว้สิเฮ็ดอะไรซะ สิได้ปานใดในนี่ก็ดีเด้
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว พูนพี่น้องผลลายพี่น้องเอ้ย
น้องหลาย
อู้เจ็บเศษน้ำพี่น้องยายนี่เด้ <laughs> มาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง อ้าถูดอกของไฟตัวนี้ของห้ามมือของเจ้าแม่
พ่อแม่
ของยิงแม่พี่น้องเฮ็ดยิงแม่กะ ปวดหันปวดหนีเลยบ่ได้พ่อกัน สีหนึ่งขั้นสม พี่น้อง สวยงามจุงเบย คือลงมาลูก โดยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่ามาสอบเบิ่ง
นี่จะไปปักซอง ไปให้ร้านแกง
หมู่ที่สองนะบ่ใหญ่ปานใดเอามาล้างสกันละเด้พี่น้อง เบิดพื้นว่าเบิดแล้วบัดนี้นะพี่น้องอย่าถิ่มลงหัน
อ่า ร้อยร้อยจะเฮ็ดจะเฮ็ด
เบิดแล้วบัดนี้นะเบิดแล้วเบิดแล้วเพราะว่ามันบานเบิดแล้ว เฮาก็สิหนึ่งคันสม
จะเอาลงมาอันนี้นะหนึ่ง
มันเบิดแล้วบัดนี้มันบานแล้วฝนก็ตก
นะนี่แหละเอาไปทาทานแต่ละกระหนึ่ง
ป้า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 ตัวนี้เด้สาเสียจังสิจี
ไปหนึ่ง อีหลับพี่จีนะ
จีอีกแล้ว ไม่เบื่อ กินไม่เบื่อพี่น้อง เอาลูกข่อยกะเนาะ เอาทุญา ทุญาปลาลุงพี่
อืม
ไพ่แอบพอจอย ไพ่แอบพอ
ร้อย
อีลอย อีลอยแอบเห็ดหยัง
คนไปตั้งแอบ
เบิ่งเบิ่งแม่สิถามใส่ตาโอ้ยตาหนาสวยแล้วใส่ดัง ดังดัง ดังเด้ เซ ใส่ดัง ดังบ่แม่นปาก ปากเด้ ใส่แขว ใส่ลิ้น ใส่แก้ม ใส่หน้าผาก หน้าผากหน้าผาก ใส่คอ
เมี่ยงกระเบื้องให้พ่อเมื่อนั่นเลย
ใส่หัว
วีกระเบื้องไปแล้วไปตำมัน ปกตำมันอะไรเด้ก็ไผ่เด้
หน้ากับบริสุทธิ์ให้ลูกกูเลยเนาะสู่
แล้วกระเบื้องมาต้อจะคิวนี่น่ะลูกว่ากันยังเจ็บอยู่บ่เศร้าเถื่อ
ป้าตัวมันอยู่
ห้างคิวนี่ คิดว่ามันสิโปบ่โปหักเจ็บบ่เศร้า
มันยัง มันยังบริเกี่ยงคักกันนี่นะ
โอ้ยพ่อพ่อเกลี้ยงนะ น้ำซ้ำใหญ่ๆนะเซ่ซ้ำใหญ่ๆพ่อแห้งเลย
อย่าเฮ็ดนะลูก สะออนซอนพี่น้องบ่อยากเฮ็ดกินว่าสันเดอยากแย่งอยู่นี่
มันแย่งแย่งคนพ่อมาหอดข้ามนี่มันก็เน่าเลย มันสิแย่งเทศหมองสิเป็นตะแย่งบ่บานนี่นะ
โอ้ย จะมีฮับเพศนะก็เปื่อยไปเลยนะนะ
อืม
ม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน่ะออกปีนี้น่ะบ่เคยว่า บ่เคยเก็บคักๆแบบนี้จักเทื่อ อหลีปรากฏว่าจำความได้นี่
ฝนตกแต่หัวปีอัน
อือฝนตกแต่หัวปีฝนสิดีบ่แบบนี้ ถ้าเบิ่งบ่ถ่ายบัดเฮ็ดน้อยๆอีกเนาะแม่เนาะ บัดเฮ็ดน้อยๆนะอีกถ้าเบิ่งเด้อมันสิอันอย่าเฮ็ดนะลูก มาไปเอาหวดมาให้แม่ดู
ว่าจองแกงมันไปทั่วที่ทั่วแดน
อีลาเถิงบ่หวดนะอีลาบ่เถิงแม่สิไปเอาเอง เก็บลงหวดเอา นี่เก็บลงหวดนี่อย่าพาเอามาให้แม่ล่างก่อนตัวนั้นนะ อืมอ่ะเก็บลงหวดเก็บลงหวดนี่ นี่นี่เก็บลงนี่ เห็นอยู่แม่บอกนะนี่เก็บลงนี่ยังวะ นี่นะนี่เก็บลงหวดนี่เข้าใจยุอะไรลูกหมอนี่เนาะ งามอีหลีดอกนี่ เออเก็บลงหวดเก็บลงหวดอีเมซีหนึ่งอีเมซีหนึ่ง เคยแม่นไปหาเบิ่งก็มันออกหูโคกเลยแม่เอิญในนาพอไก่นี่ มาเก็บตัวพี่มันออกในป่าหญ้าค่าหกมาหกป้าตัว
ธรรมชาติที่ไหน
กกบกนี่นะ มันหนัก หมู่บ่ใหญ่แค่แม่นว่า ดอกจูมก็บ่ซ้ำหมู่เฮาเก็บว่านนี่ซ้ำ อันแล้วนางหมู่ ออนซอนพี่น้องออนซอนป้าถูอีเมเอาไปนะแกน่ะก็บักหลายๆได้ให้แม่เอ้ยเต็มหม้อได้นะ ไผเสียสู่เขากินน่ะมีไอเล่ขึ้นมาซะบ่
แล้วติ่มมาเด้
เออ
อืมโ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 ม
หึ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 แม่นแท้ หึหึหึ หึ ลิ้นมวนบ่ลูกลิ้นมวนบ่ แตกเวิร์ดของแม่นะมามามา แบบมันยอบผู้แล้วนี่มันเต็มหัวแบบมันยอบก็เอาลงใส่อีกอ๋อโต โอ้ หล่นหวดเลยพี่น้อง
เออองแม่นเด้อเออใส่อันนั้นแม่นเด้อมันแช่น้ำแม่นได้
อย่าโสนะลูก สิเสอะสิเสะยังนี่ใส่เบิดเนี่ย เอาแล้วลูกเข้ามือนี่ คอยสิได้ตีคนกับบัดนี้และมือนี่นะเอาเลย เสือออกคือเก่าบ่เบิ่งนี่นี่ อำลาพระจากพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ออนซอนคัก หนึ่งก็เต็มหวด ก็ยังเหลืออีก เดี๋ยวถ้าอัน ถ้ามันโยบเขาจะเอาใส่อีก บายบาย